คร
ครัั
บ
บ
อ่ะ
One two three
ATLAS
สวัสดีครับพวกเรา
ATLAS
ATLAS
เป็นไงคะเจ็ดหนุ่มมาร่วมงานวันนี้
โอ้จะบอกว่าตื่นเต้นมากครับเพราะว่าเรารู้แล้วเนี่ยว่างานเนี้ยจัดทั้งหมด 7 วันแล้วเราได้มาวันสุดท้ายแล้วก็ถือว่ามาส่งมอบความสุขส่งท้ายในวันสงกรานต์ให้กับทุกคนนะครับผม
อ่าคนอื่นนะเป็นไงบ้างอ่ะ
แค่ได้ยินเพลงครับก็
ก็พร้อมเต้นแล้ว
พร้อมแล้วพร้อมเต้น
พร้อมแล้ว
แค่เพลงตัวเองไม่ได้เพลงเรา
ต้องเรียกว่าวันนี้ ATLAS มากับ energy ที่พร้อมมาก
พร้อมมากๆใช่
อ่ะของอ่ะพูดถึงช่วงที่ผ่านมาหน่อย ก็มีออกงานแล้วก็มีช่วงหยุดด้วยได้ไปไหนบ้างหรือเปล่า
แล้วก็อยู่กับครอบครัวครับผมแล้วก็จะมีนัดกินข้าวกันบ้างอะไรพวกเนี้ยครับผมใช่ก็เหมือนว่าเป็นพอวันหยุดแล้วก็ได้มีเวลาอยู่กับตัวเองอยู่กับครอบครัวมากขึ้นครับผมใช่แล้วก็ได้มีออกไปเจอเพื่อนๆที่แบบไม่ได้เจอกันมานานอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
ไปหาเพื่อนอะไรอย่างงี้
ส่วนของผมว่าพี่ชายบินกลับมาจากอเมริกาพอดีก็เลยได้ใช้เวลาครอบครัวอย่างเต็มที่เลยครับผม
อ่ะแล้วคนอื่นล่ะมีกิจกรรมอะไรหรือเปล่า
จริงๆสำหรับผมปีนี้เป็นปีแรกที่ได้อยู่กับ ATLAS ครบกัน
ATLAS ใช่
ทุกคน7คนครับได้ทำงานด้วยกันได้อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีใจมากครับผม
ทำงานด้วยกันกินข้าวออกไปเที่ยวเล่นกันอะไรเงี้ยแบบอยู่ด้วยกันตลอดเลยช่วง
ใช่
ๆส่วนใหญ่ปีนี้เราอยู่ด้วยกัน
สงกรานต์
อ่ะงั้นเดี๋ยวพูดถึงโชว์วันนี้หน่อย
ใช่
ว่าแบบ ATLAS เตรียมโชว์มาแบบ spoil ได้ไหมว่ามันกี่เพลง
spoil จริงบอกได้เลยนะ
บอกได้
จะบอกว่าครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งแรกเลยป่ะ
ครั้งแรกครั้งแรก
ที่เล่นเพลงเยอะที่สุดแต่เราเคยเล่นมาครับ
บอกเลย
บอกเลยก็เล่นเต้น10เพลงครับวันนี้
บอกเลย
10 เพลง10เพลงวันนี้10
โอ้ โห
จริง
เพลง
จริงจริงครับ
ปะเนี่ย
จริงครับ
มันเยอะที่สุดแล้ว
แฟนๆต้องเตรียมแบบ energy เต็มร้อยเลยนะ
สุดๆครับผม
อ่ะคุณมี spoil โชว์ไหนเป็นพิเศษไหม อ่ะลำดับก็ได้เพลงลำดับที่เท่าไหร่ที่แบบแฟนๆต้องแบบกรี๊ดแน่นอน
ผมว่าต้องกรีดทุกเพลง
เออ
ใช่
เพราะว่ามันไม่เคยเหมือนเดิม
อ่า
มันมีใหม่ตลอด
มีใหม่ตลอด
ใช่
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาพูดหน่อย เห็นว่าวันนี้มีการปล่อยแบบว่าเกี่ยวกับสิ่งใหม่ซีห้าของพวกคุณรักกันวันเดียว ไม่ต้องรักกันวันเดียว
มีอ้อนทำไม
ทำไมเพื่อน
เพราะว่า ไม่รู้
อ๋อ
อาจจะต้องรอติดตามว่าความหมายจะเป็นยังไง
ใช่ มีเหตุผลมีเหตุผล
มันมีเหตุผลมี
มีเหตุผลมีเหตุผล
ทั้ง MV ทั้งชื่อเพลงมีเหตุผล
เหตุผล
ตอนนี้ยังไม่อยากหลุด spoil ขนาดนั้นครับผมว่าทำไมต้องรักกันแค่วันเดียวครับผม
อ่า
แต่เราเห็นที่ปล่อยมามันก็จะมีแบบความเป็นแนว
ใช่
camping อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ่
ใช่ส
อ่า
าใช่ครับ
ดใสน่ารัก
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
อ่ะอย่างนี้กันให้เลือกสามคนออกมาใบ้หน่อยสิเกี่ยวกับเพลงนี้
ไปพี่ไนท์
สามคนสามคนใครจะเป็นคนสามคนนั้น
อ่า
อ่าเดี๋ยวพูดคนหนึ่งอ่ะพูดคนหนึ่ง
อ่า อ่าได้คน
อ่าเดี๋ยว
เอาโอเคอ่ะสามคน
คนนี้ครับ
แล้วก็มิวออนอีกคนหนึ่งละกัน
ก่อนเลย อ่าได้อ่าแถมแถมแถม
อ่าแถมแถม อ่า
อ่ะคุณก่อน
ผมบอกเลยว่า มีการเดินทางใน MV
อ่า
มีการเดินทางไหน
ถ่ายยากสุดในทุกทุกเพลงที่เคยทำมา
อ่ะ
อ่า
ออนล่ะเฉลยเลย
ผมบอกเลยว่าสวยมาก
เฮ้ยผมอยากมี spoil กันหนึ่ง
อ่าได้
อ่ะ
ไม่เจอ
เชื่อมต่อกับ MV ที่ผ่านมา
เอา
โอ้ my god
my god
พี่เจจะมาอะไรไหมเฮ้ย
ผมต้องมาแล้วผมพูดเลยว่า MV เนี้ย ATLAS อยู่ไม่ติดพื้นครับ
เฮ้ยแปลว่าอะไรอะพี่
ฮะ
เพราะอยู่ข้างบนไง
อยู่ไม่ติดพื้นไง อยู่ข้างบนเลย
อ่ะนี่แบบอย่างนี้แปลว่าปีนี้เราจะมี plan ในการปล่อยอัลบั้มหรือเปล่า
ครับ ไม่รู้ครับ ก็รอติดตามดูครับผมก็ถ้าสมมติว่า feedback ดีแล้วก็อาจจะมีเพลงมากขึ้น
อ่า
ใช่ก็อยู่ที่ว่าแรงส่งของปีกเอลิสของพวกเราครับผม
Yeah.
อ่ะถามหน่อยแบบว่าอยากอ่ะขอย้อนกลับไปที่ MV อีกรอบนึงแบบ
ครับผม
คุณแบบแต่ละคนคุณจะมี concept แตกต่างกันหรือเปล่ายังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มี
มีนะ
มี
<laughs>
คือไปไม่ได้เลย
เอางี้ดีกว่าไปรอดูในวันจริงครับวันที่ 20 ครับ
อ่าใช่
ใช่ใช่
ผม
ใกล้แล้วใกล้
ใช่
20 เมษายนนี้เราก็จะปล่อยตัว
แล้วครับ
MV ตัวเต็มแล้ว แล้วก็ปล่อยให้ทุกคนได้ดูได้ฟังเพลงกับพวกเราครับ
ใช่
ใช
ผม
่
อ่ะแล้ววันที่10แฟนๆต้องเตรียมปั่นเตรียมอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผมก็พวกเราทีมงานตั้งใจทำกันมากๆครับผมก็อยากให้ทุกคนได้
ฝากด้วยฝากด้วย
enjoy กับ summer นี้ครับผม
ใช่ครับ
อืม
รักกันวันเดียว
อ่ะรักกันวันเดียวอย่างนี้เราจะมี challenge ออกมาให้แฟนๆเล่นหรือเปล่า
แน่นอนครับ
มีแน่นอนครับ
แน่นอนครับเตรียมตัวเลย
มากมาย
เฮ้ยอยากรู้เลยถ้าเกิด MV เนี้ยร้านแตกไวอะไรเงี้ย ATLAS จะทำอะไรหรือเปล่า
ต้องรอติดตามดูครับผมใช่
อ่า
อ่า
ครีเอทีฟ
คุณไม่มาท่านให้แฟนๆเนี่ยหรอว่าเออแบบถ้าร้านแตกไวอย่างเงี้ยจะได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยแฟนๆจะได้ไป
เชื่อดิ
ถ้าร้านแรกแตกไวแล้ว
ปั่นปั่นปั่น
เพลงใหม่มาเลยอ่ะ
ก็ เพลงใหม่มาเลยเราปล่อยเลยมาต่อมา
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
วันต่อมาปล่อยอีกเพลง
อันนี้คุณหันไปปรึกษาทีมงานหรือยัง
อะไรล่ะ
ก็เดี๋ยวรอดูครับผมก็มีเซอร์ไพรส์ให้แน่นอนครับ
อ่ามีอยู่แล้ว
อืมแล้วปีนี้จะมีแบบ ช่วงหลังๆเนี่ยจะเห็นแบบมีอีเวนต์พวกแฟนทรง fansign อะไรพวกนี้บ้างไหม
จ้างได้ครับผมตอนนี้ยังจ้างได้อยู่
อาจจะเป็นในบาง
จริงมันมี plan อยู่นะ
ใช่ใช่
ใช่ครับใช่
ก็ต้องรอมีโอกาสทั้งคิวด้วยแล้วก็
ความเหมาะสมแหละ
หลายอย่างใช่ใช่ใช่
ก็จริงๆแล้วจากที่เราเคยแบบคุยกันอย่างที่เราเคยบอกทุกคนไปนะครับผมก็เรารอวันที่เราแข็งแรงมากพอที่จะทำให้แบบสิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้ครับผมก็
อ่าใช่
ผมว่าใกล้มาถึงแล้วแหละ
อ่ะอ่ะงั้นขอถามเรื่องนึงหน่อยขอถามไนท์หน่อยค่ะ
เออเอาแล้ว
กับล่าสุดที่แบบเออทำได้แบบว่าสะเทือนอยู่เหมือนกันนะลูกนักเรียน
อ๋อ โอ้ยลืมไปแล้วเนี่ย ก็ นั่นแหละครับตามนั้นที่ออกข่าวเลย
เป็นดาราดังเลย
เป็นดาราดัง
ใช่ไหมคือเรื่องนั้นใช่ไหม
ใช่
ใช่เรื่องของผมมันแบบสุดยอดของคุณเลย
อ๋อ ผมว่าเป็นเทรนด์ดีครับผมว่าถ้าทุกคนขำผมก็ happy
อ่า
เออเพื่อนเพื่อนเห็น
แต่อย่าขำนะ <laughs> เพราะว่าเขินเหมือนกัน
เออเพื่อนเพื่อนเป็นยังไงตอนแรกที่แบบเขาแบบว่าขอความช่วยเหลือเรา
พี่ก็เลย
โอ้โห
คุณไปทำยังไง
ทำกลิ้ง
ขำผมขำอยู่บนเตียงแบบลุกไม่ได้นะฮะมันเพราะว่าคือมันไม่ได้ขำเพราะมันตลกหรอกมันเราเอ็นดูเขาด้วยแหละว่าแบบเฮ้ยรูปจบมหาลัยรูปเดียวของเขาอะเขาก็แบบ
ครั้งเดียวในชีวิต
ได้
ครั้งเดียวในชีวิตอยากให้ดีสุดเขาตื่นเต้นแล้วแบบเฮ้ยพี่ภูมิรูปมาแล้วดูกันดีกว่าผมก็เห็นเขาช็อกแล้วก็แบบนิ่งไปเลยอะไรเงี้ย
ไม่ผม
ตอนเราเห็นเราก็ตกใจ
คือพูดเลยวันนั้นอ่ะคือทุก พวกผมมานอนอยู่
ซ้อมอยู่
อย่างแรกที่นายเขียนมาในกลุ่มคือ ทุกคนช่วยด้วย ปุ๊บส่งรูปมาผมเชื่อว่าเกิน 50%ในนี้กด save เป็นอย่างแรกครับ แล้วก็ค่อยขำต่อ
เอ แล้วคนอื่นล่ะเป็นยังไง
โอ้ โหผมรีบ
คุณอาแทน
save แล้วเข้าแอปตุ้งเลยพี่แบบผมแบบไม่ได้พี่ไนท์มันต้อง
ต้องช่วยกันด่วน
ต้องช่วยกัน
แต่ว่า
ช่วยสุดฤทธิ์ฮะ
ผมตุ้งไปเรื่อยๆอ่ะตาพี่เบี้ยว
แต่ทุกคนช่วยจริงครับแบบทุกคนเข้าแบบลองแต่งทุกอย่างทุกคนจริงๆ
อ่ะแล้วคุณเห็นยังไงคะวิ่ง
โอ้ยเหมือนพี่ภูมิแล้วคือ มันเอ็นดูอ่ะแล้วผมก็คิดว่าเอ๊ะถ้าผมจบปี 4ผมต้องเตรียมตัวดีๆละเรามีบทเรียนให้
เป็น
หมด
เห็นละ
อุทาหรณ์สอนใจ
เลยละ
อาจจะต้องอาจเซ็ตผมอะไรไปแบบดี
อ่า
เรียกได้ว่าน้องๆคนอื่นที่จะแบบว่าอนาคตข้างหน้าเราต้องเตรียมพร้อมกว่านี้ใช่ไหม
เป็นบทเรียนแล้วครับผม
เป็นตัวอย่าง
ๆเป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่าง
เป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่าง
แต่ว่ารูปก็ถูกแก้ไขออกมาดีแล้วนะ
แก้ไขเรียบร้อยครับ
เออ
เรียบร้อย
รู้สึกภูมิใจไหม
ภูมิใจเพราะว่า
คุณคิดว่าแฟนๆมันไปรับปริญญาคุณเขาจะปริ้นรูปเบอร์แรกหรือเบอร์สองออก
โห
เออว่ะ
มา
ผมว่ามาเป็น standee เลยอะ
standee standee
ผมอยากเห็นมีคนทำเป็นพัดอะที่แบบเป็นหน้าในอย่างเงี้ย
standee
อ่ะ
หลายๆเป็นหลายหลายหน้าได้ป่ะ
ได้ใครใหญ่สุดมีรางวัล
เออ
ไม่แล้วขอทรงผมที่แตกต่างกันด้วย
อ่า
อ่ะได้
เออ
คุณจะต้องให้แฟนๆ cover เป็นคุณมาเลยหรือเปล่า
ได้
อันนั้นจะดีที่สุดเลย
เป็น mission แล้วกันครับว่า ใครแต่งมาแบบ คนละอย่างแล้วก็ใส่พัดมาอะไรใหญ่
อ่า
และอันไหนถูกใจที่สุด
ถูกใจสุดเดี๋ยวจะมีรางวัลให้
ทรงไหนถูกใจสุด อ่า
เออ
คุณมั่นใจใช่ไหมวันนั้นมันมีคนหลายพันคนนะมหาวิทยาลัย
มากเลย ผมว่าคนเยอะเกิน
แจ้งเกิดเลยนะแจ้งเกิดเลยนะ
แจ้งเกิดแจ้งเกิดแจ้งเกิด
มัน
คนรู้จักเลยทันที
เอาทางนี้เหรอเกิด
เอาทางนี้เลย
ทางนี้เลย
ทางนี้
มาทางนี้มา
มัน
ใช่
ทางนี้
ต้องทางนี้อยู่ละ
อ่ะ
เอาได้ครับได้
อ่ะสรุป ATLAS นี่คือขายขำหรือขายหล่อ
เออ
บางโอกาสแล้วกัน
บ้างครับแล้วแต่งงานครับ
เรียกได้ว่าครบรถ
ครบ
เออ
นะครบรถครบรถ
รถมีทุกรถ
อ่ะสุดท้ายแล้วให้ฝากซิงเกิลล่าสุดที่กำลังจะมาถึงวันที่ 20 นี้กับแฟนๆหน่อย
ก็ฝากซิงเกิลล่าสุดของเราด้วยนะครับกำลังจะปล่อยวันที่ 20 นะครับผมสามารถไป stream ได้ทุกแพลตฟอร์ม ไปตามใน Official ได้เลยนะครับ เพลงชื่อว่า
เอา
รักกันวันเดียว
รักกันวันเดียวนะครับผมฝากด้วยนะครับทุกคน
อ่ะให้พี่อ้อนพูดหน่อยซีฝากแฟนๆหน่อย
อ้อนหน่อยอ้อนหน่อย
ครับก็อย่าลืมไปทำ challenge ที่จะตามมานะครับ บน TikTok ทุกช่องทางว่าเรามี challenge กี่อัน มี challenge ในรูปแบบไหนบ้างก็ฝากไปทำแล้วก็ติดแฮชแท็กด้วยนะครับผม
อ่า
ขอบคุณมากครับทุกคนรักนะ
<laughs> เขินๆนะครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ